นั่นไป
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาอยู่ที่คอกของพี่กล้วยนะครับพอดีพี่กล้วยได้วัวมาสี่ตัวนะครับนัดกันถ่ายเมื่อวานนะครับก็จะมีวัวสาวอยู่สองตัวครับแล้วก็แม่ลูกอยู่หนึ่งโคมนะครับ
แฮ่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 
วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเปิดแบ่งพี่น้องนะครับพี่กล้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ก็จะมี
สองสาวน้อยแม่ลูก
สองสาวน้อยแล้วก็
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะ
ครับ
ครับเอาตัวไหนก่อนดีเหรอพี่
เอาแม่ลูกเลยครับ
แม่ลูกครับ
ไปโก้ไปหาลูกไปไปหาแม่
โอ้อันนี้คือลูกเขาสวยดีครับนี่หน้าหนา
ลูกช็อกโกแลตเหมือนกันพี่กับน้องครับนี่
ช็อกโกแลต เนาะอันนี้ก็ช็อกโกแลตคือกันเนาะ
พี่กับน้อง พ่อด้วยกันในคนละแม่ครับ
ครับอันนี้ก็ช็อกโกแลตคือกันอันนี้ก็จะเป็น
ช็อกโกแลตและช็อกโกแลต ให้ดูให้ดูความ เลียดเขากันเลยครับเลียดพี่น้องเขาแต่
อ่ะเดี๋ยวดูก็ได้ครับช็อกโกแลตถ้าใครที่ จะผสมนะครับเด้อเนี่ยถ้าแม่ไหนใจลูกดีๆก็
งัวตัวนั้นงัวสี่เดือนครับงัวสี่เดือน
ครับ
ตัวนี้งัวหนึ่งเดือน
อันนี้หัวหนึ่งเดือนอันนี้สี่เดือนเนาะ
กับสี่เดือนลูกช็อกโกแลตครับ
ไอ้ตัวนี้พี่ขายแล้วไม่ใช่เนี่ย
ขายแล้วครับแม่ลูกครับ
ครับรอส่งเนาะตัวนี้เนาะ
ครับมันมาหาเด็กน้องมันมาหาน้องมันมาเรียนด้วยกัน
ครับตัวนี้ก็รอส่ง รอส่งหรือจ้างเลี้ยงพี่
รอตรวจท้องครับให้ชัวร์ครับเพราะว่าในนั้นมันยังไม่ถึงกำหนดตรวจท้องได้ครับ
ครับ อ๋อส่วนแม่นี่ก็จะเป็นแม่ลูกเนาะพี่เนาะ
แม่ลูกครับ
ครับลูกกี่ตัวแล้วพี่
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรก
ฟันคู่แรกเพิ่งเต็มครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่พี่
ประกันให้ร้อยห้าสิบเลยครับ
ประกันร้อยห้าสิบได้เนาะ
ครับเราให้ดูเราให้ดูฟันก่อนครับ
อ่ะพี่ พี่ลองเทียบเทียบ
เชื่องมากครับไม่ต้องกลัว
จับเลยนี่พี่
เชื่องมากครับ
ดูฟันสดๆเนี่ยฟันกี่หัวคู่เดียวนี่
พูดได้ครับ
ได้ไหม
อ่ะ
เอาให้พี่น้องดูเห็นอยู่เนี่ยฟันคู่หนึ่งอ่ะโอเคพี่เดี๋ยวดูสีฝั่งนี่พี่
เป็นงัว
สีเสมอไหมสีเสมอ
คู่แรก มีนิดนึงครับมีปันป่านนิดนึงครับ
ฝั่งนี้ก็จะสีค่อนข้างดีเนาะแต่ฝั่งนู้นจะมีปานอยู่หน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
กระดูก
งัว
แข้งขาลงลึงนมมีตรงมีติ่งไหมพี่
งัวลูกแรก ไม่มีทุกอย่างครับประกันให้ทุกอย่างครับ
รับประกันให้ทุกอย่างเนาะ
มาเชี่ยงเลยครับขนาดลูกอ่อนครับ
ครับลูกมันอายุประมาณเดือนกว่าเนาะ
เดือนหนึ่งครับ ประมาณเดือนนิดๆนะครับ
ครับประมาณเดือนกว่าๆ
ตีไปเลยเดือนหนึ่งครับ
ครับก็คือ แม่นี่ก็คือสดๆเนาะ
สดๆเลยครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
สามหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
ต่อรองได้ไหม
อย่าว่าเลยครับนิดๆหน่อยๆมีให้อยู่ครับแต่ค่าส่งยังรวมไม่ได้ลองไก่ครับ
นี่ให้ ไอ้ค่าส่งล่ะราคาไอ้ส่งฟรีไหม
ค่าส่งโลละ ห้าบาทช่วย
อ๋อ
ช่วยโลละห้าบาท
ช่วยโลละห้าบาท
เขาส่งโลละสิบห้าผมช่วยห้าเหรียญเท่าเหรียญโลละสิบบาทลองพี่น้องเอา
ครับถ้าพี่น้องเอาถ้า
ร้อยโลกับพันเดียว
ถ้าใกล้ๆส่งฟรีได้ไหมล่ะ
ไก่ส่งฟรีเลยครับ
ครับสามสามหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับ
ต่อรองเอาใกล้ๆก็ส่งฟรีเอา
ครับ ครับไม่เกินห้าสิบโลได้ส่งฟรีครับบอกก่อนเกินนั้นส่งไม่ได้ครับ
ครับเพราะว่า ที่พี่กล้วยแบ่งไม่แพ้ก็บอกกันพี่น้องกันว่าช่วงนี้แกเชิงได้ออเดอร์ฝุ่นมาก็เชิงพอได้
ครับมีได้ได้มันจนนั่นครับ
<laughs> เชิงพอได้
นี่ก็พอแกเลิกเลี้ยงครับ
ครับ
แกเลิกเอามาขายขายให้มาขายให้ครับ
อันนี้คือตัวแม่เนาะความสูงประมาณร้อยห้าสิบวัวประมาณลูกแรกเนาะพี่เนาะฟันคู่เดียว
ตัวแม่ครับ ไม่ไม่ต้องประมาณครับประกันให้ร้อยห้าสิบเลยครับ
ครับฟันคู่เดียวแล้วก็ลูกเป็นลูกตัวผู้ก็ลูกหนาๆเดี๋ยวถ่ายลูกแพ้อีกทีหนึ่งพี่
ครับ ยาวยาว ยาวมากเลยครับงอตัวนี้ครับ
ครับ ก็ถือว่าเชื่องพอสมควรครับ
โอ้ผม
ส่วน สองตัวนี้เหรอพี่สองตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ก็เป็นงัวข้อด้วยกันมาครับ
อ๋อเป็นวัวชุดเดียวกันเลย
ของผอท่าน
ครับ
ได้ขายครับตัวนี้เป็นลูกพริกแดงครับ
ตัวนี้เป็นลูกพริกแดงเนาะ
ในใบประมาณหนึ่งปีแล้วมั้งในใบในเอกสารดูได้แฟ้มนั่นหรอก
อ๋อผมที่ผมนั่งดูที่พี่ให้ผมคือปีสี่เดือนพี่
ครับ
หนึ่งปีประมาณสี่เดือน
นู่นไอ้ตัวนั้นนะปีปีสองเดือน
ครับ
อันนี้สิบสี่เดือน
อันนี้ลูก
สิบสี่เดือนกับปีสองเดือน
ครับ
ลูกสติงเลตัวนั้นครับ
อ๋อใช่หัวหนึ่งปีสองเดือนก็คือมันสิบสิบสี่เดือนเออถูกถูกถูกครับผมพูดผิดแล้วก็ไอ้ตัวนุ่นก็อายุเท่ากัน
สองเดือนสิบสี่เดือนครับ ครับ
เป็นลูกสองสติงเลสองศูนย์หนึ่ง
ครับเชื่องมากเลยพี่
ครับ
พี่น้องหมูนี่ อันนี้แต่ว่าปิดเลยเด้อครับ
ฮะปิดแล้ว
ปิดแล้วครับ ลูกค้ามาซื้อฝุ่นล้ำเข่ามาเห็นก็เลยปิดเลยครับ
อ๋อโอเคพี่วันนี้ปิดแล้วเอาแล้วถ้ามีคนชอบเหรอจะแบ่งได้ไหมพี่ถามทีนึงเผื่อพี่น้องเขาชอบเขาอยากขอแบ่งเอาเดี๋ยวผมขึ้นสูง
เดี๋ยวติดต่อมาแล้วบอกเจ้าของเขาครับ
ครับ
เราติดต่อเจ้าของใหม่เขาได้ครับได้เบอร์โทรเจ้าของใหม่ติดต่อเกิดเจ้าของใหม่เขาอยากขายต่อครับ
แต่ลูกสติงเลก็สวยดีเนาะพี่เนาะ
ครับเที่ยงมาวันแรกด้วยครับงัวมันอยู่คนรวยเขาเลี้ยงมาดีครับ
ครับ กระลงกระหลังเชิงเต็มเนาะ
ไป
แล้วก็ลูกของ
ไม่ต้องกลัวว่าจะมามาผอมกับว่ามันกินมันหย่านมจนมันอยู่ตัวแล้วครับ
อายุมันได้แล้วสิบสี่เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ลูกของพริกแดงก็สีดีเนาะพี่เนาะ หน่าเลี้ยงทั้งคู่เนื้อหนังดีตัวนี้ เปิด
นงนมไม่มีติ่งจากตัวแล้วครับประกันให้เลยครับ
ขายไม่แพงมั้งหรอพี่ที่เขาปิดลูกค้าปิด
สี่หมื่น นิดนิดครับ
สี่ต้นต้น
ครับต้นมากเลยไม่ต้นไม่ได้ต้นต้นไปกลางต้นมากเลยครับ
อ๋อ ตัวละสองหมื่นนิดนิดอย่างนั้น
ครับตีนิดนิดบอกเลยครับ
โอ้ใหญ่พี่ ถือว่าใหญ่ไม่ไม่ไม่ถือว่าแรงราคาขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นลูกหลอดเนาะ
ครับ
ลูกหลอดมีเอกสารชัดเจนพี่น้อง
หงหางไม่ต้องกลัวครับ
พี่น้องสามารถเอาไปจดเอฟได้เลยครับจดเอฟได้
พ่อแม่เขามีที่มาชัดเจนหมดครับ
ครับ ส่วนอันนี้ก็คือแม่ที่เปิดสามสิบสองห้าร้อยนะพี่เนาะ
ครับ
สามสิบสองห้าร้อยไม่มีตำหนิมีฝั่งขวาที่มีปานหน่อยนึง
มีสีนิด
ครับแล้วส่วนนุ่นลูกเขาเดี๋ยวให้พี่กล้วยไปไล่มาครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปแปะให้ดู ช่วงนี้นี่คือ พี่น้องโทรหาหลายไหมพี่จะลงคลิปฝุ่นไป
เยอะมากเลยครับวันนี้ลูกค้าก็มาเอาฝุ่น
อ๋อ
มาเอาทุกวันหม้อได้หม้อได้ขายทุกวันนะครับขายขายปีที่กองไว้อะถุงละร้อยเวลาละสิบถุงยี่สิบถุงครับ
ครับ อ๋อก็พอได้
ว่าเขาไปลองกินก่อน
ค่าแรงไปเนาะพี่เนาะเอาเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปมันให้ดูพี่พาพาพี่น้องดูฝุ่นก่อนนะคือ
ครับล่า
พี่กล้วยก็จะมากอกจ้างคนมากอกเนาะ
มาสเปรย์ไว้ครับมากอกไว้ครับ
ครับ อันนี้อันนี้กี่ถุงนี่พี่ที่มีสำรองไว้ตอนนี้
อยู่ประมาณร้อยร้อยแล้วครับนี่
ประมาณร้อยถุงร้อยถุงประมาณสามตัน
ครับ
ครับสามตันเอาแกะแกะดูจังหน่อยพี่แกะดูจังหน่อย ครับให้พี่ให้พี่น้องชมสักหน่อยเพราะบางคนไม่รู้ว่าฝุ่นเข่ามันเอามาจากอะไรเพราะว่าเมื่อวานก็คือให้พี่กล้วยไปส่งให้ผมเนาะ
ภาษาโคราชบ้านผมก็เรียกลำพวนครับ
แล้วก็ ครับลำควัน แต่ละพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะบางคนก็พี่น้องก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นแบบไหนเพราะว่าแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนเนาะ
ลำพวน ครับ ครับ
เอาให้พี่น้องดูพี่สาวให้ดูจังหน่อยได้ไหมว่าเป็นไง
ครับ
มันก็เหมือนลำนะพี่เนาะเหมือนลำ
ครับ ความมันละเอียดมันละเอียดพี่น้องดูแค่ฝุ่นก็พอครับ
ครับ
นี่ครับ
เป็นฝุ่น
ลำมันจะไม่ฝุ่นนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็คือให้พี่ไปส่งแล้วก็ทำคลิป
ครับ
ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปพี่น้องก็ลองดูว่าวัวมันใสขนาดไหนนะครับเพราะว่าของผมให้กินมาเดือนกว่าแล้ว ไอหมูไหนที่ผอมๆก็
นี่
ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิแล้วก็ให้กินฝุ่นก็เดือนเดียวก็เห็นความแตกต่างเนาะพี่เนาะ
ครับ
เห็นความแตกต่างเห็นว่าจะมีอ่าสินค้าตัวใหม่นี่พี่มีอะไรดึงครับว่า
มีลำหยาบครับ
ลำหยาบ
ครับ
อย่างฝุ่นนี่พี่ขายยังไงขายแบบไหนพี่แบ่งพี่น้องได้ยังไงตอนนี้
ถุงถุงละร้อยครับ
อันนี้คือทำไว้ถุงละร้อยแต่ถ้า
ครับตันละสามพันครับ
อ๋อแต่ละสามพัน
ครับโลละสามบาท
อ่ากี่กิโลส่งได้พี่
สองตันส่งส่งได้ร้อยโลครับ
สองตันส่งได้ร้อยโลคือส่งฟรีร้อยโลสองตัน
ครับ ครับสองตันส่งฟรีร้อยโลครับ
อ๋อแต่ถ้ามากกว่านั้นก็คุยกันเรื่องของระยะทางกับไอ้ราคาเนาะ
ค่าส่งครับ ค่าค่าขนส่งครับ
ครับมันจะได้ทั่วถั่วกันเพราะว่า ถ้ามันพอเหลือบ้างก็พอได้ช่วยกันไปเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ
แบ่งแบ่งกันไปเกษตรกรด้วยกัน
แล้วก็ไอ้ลำที่พี่บอกผมล่ะ
เป็นลำหยาบครับเดี๋ยวผมไปหาตัวอย่างอารมณ์สี
ลำหยาบ อ๋อลำหยาบโลเท่าไหร่ละพี่
ลำหยาบโลสี่บาทครับ
โลละสี่บาทส่วนเรื่องการขนส่งเรื่องไอ้จำนวนก็คุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับคุยกันอีกที่รายละเอียดครับ
คุยในอีกทีหนึ่ง
เอาเดี๋ยวไปไล่ก่อน
เอาพี่เดี๋ยวไปไล่ลูกมันมาพี่เดี๋ยวจะถ่ายตัวผู้น้อยก่อนไอ้ตัวนี้ก็คือ
พี่มันถ่ายพี่มัน
ลูกช็อกโกแลตครับ
พี่มัน
พี่กล้วย
คนละแม่
ขายแล้วใช่ไหมพี่
พี่มันคนละแม่
ขายแล้วใช่ไหมพี่ตัวนี้ขายตกลงขายอ๋อครับขายแล้วนี่ครับ
ขายแล้ว
รอส่งลูกค้าครับแต่ไม่รู้ลูกค้าจะ จ้างเลี้ยงไหมแต่ว่าดูแล้วโอ้ชงหนาครับหนาดีนะครับ
ไปไปไป โอ้ลูกมันหลังแตกหมดเลย
โอ้นี่แม่ครับแม่ก็ลูกมาแล้วครับนี่ลูกมาแล้วอันนี้ก็ช็อกโกแลตเหมือนกันครับนี่
เดือนเดียว พลัง มีคอนิดๆลายครับ
ครับมีคอลายนิดๆครับแต่ว่า
พลังน้ำนมไม่ต้องกลัวแล้วครับ
แต่ว่าน้ำนมดีมากครับนี่ครับดูครับความนงความหนา
แตกหลังแตกแล้วเดือนเดียวแบบขนงอนหน่อยยังไม่ร่วงเลยครับ
พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูชุดวัวไทยไถ่ชีวิตสามตัวนะครับมันก็มีแม่สองลูกหนึ่งเป็นตัวเมียทุกตัวนะพี่เนาะ
ตัวเมียสามตัวครับ
ตัวเมียสามตัวเลย ชุดนี้ บางตัวมันทับไปหรือยังเทิงไม่รู้ใช่ไหมพันบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บนี่ที่เทิงบอก
เข้า
ก็ยังไม่รู้ว่ามันทับไปหรือยังนะเพราะว่ามันมีพ่อบามันคุมฝูงนะครับนี่เลือดลอยอยู่ตรงนี้ครับข้างหลังนี่แบรนด์ของ
ของเอสจี
เอสจี ครับแบรนด์ดีด้วยส่วนชุดนี้ก็คือเจ้าของให้พี่กล้วยมาช่วย ช่วยดูเนาะ
ครับ
ช่วยดูสามตัวว่าจะพอแบ่งได้ไหมทีนี้ผมก็ปรึกษาพี่กล้วย ถ้าเกิดว่าให้ช่วยขายให้เนี่ยจะพอได้ไหมพี่กล้วยก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ลองถ่ายขายชีวิตดูเนาะพี่เนาะเขาจะได้ไม่ตายเนาะ
ไทยขายชีวิตดีกว่าครับไม่ต้องตายครับวัวไทยอนุรักษ์ไว้ครับ
ครับ เพราะว่าเขาเป็นวัวไทยก็สามารถปล่อย
วัวไทยเท่ครับ
ปล่อยหากินตามสวนตามอะไรได้เนาะพี่เนาะ
ครับ ตามคาเฟ่ตามรีสอร์ทมันเชื่องครับมื้อนี้ครับ
เพราะว่าวัวพวกนี้ก็ค่อนข้างเชื่องแล้วก็มีลูก
กำลังอ้วนเลยครับผมไม่ได้อาหารเสริมกินมาแล้วไม่ต้องกลัวล่มแล้วครับ
เนาะพี่เนาะ ลูกเขาก็อู้ตุดีเนาะพี่เนาะเชิงอ้วนดีครับ
ครับลูกตัวเมียครับ
ก็กินฝุ่นกินลำเป็นครับนี่เจ้าของเขาซื้อฝุ่นมาให้กินนี่ครับนี่
รุ่น รุ่นทองดูเอาครับพอมีพ่อคุ้มฝูงอยู่ครับ
มีพ่อคุมฝูงครับสามตัวนี้เจ้าของอยากได้เท่าไหร่พี่พี่จะเปิดไหนเจ้าของเท่าไหร่ครับ
แกลงไปสองหมื่นห้าครับต่อรองเอาครับ
อ๋อแกลองสองหมื่นห้า
ครับ
ให้พี่น้องต่อรองเอาเนาะ
ครับ
ถ้าอยู่ในเขตโคราชใกล้ๆนี่พี่กล้วยสามารถไปส่งได้เนาะพี่เนาะ
ก็เราตกลงราคาก่อนครับเพราะว่า
ใกล้ๆเนี่ย
แกลองสองหมื่นห้าต่อรองรถได้เท่าไรค่อยว่าอีกทีครับค่าส่งค่าอะไรครับ
อ๋อเนาะ ค่าส่งค่าอะไรถ้ามันไม่ไกลมากก็ต้องรบกวนพี่เนาะเผื่อไปส่ง
ครับ ครับ ไปส่งได้อยู่ครับ
เผื่อพี่น้องซื้อไปถวายวัดไปทำนู่นทำนี่เนาะพี่เนาะ
ใครอยากถ่ายชีวิต
ครับ
อยากสะเดาะเคราะห์มาไปเลยครับแบบนี้
นี่แหละครับนี่กินฝุ่นกินอะไรดีดีครับนี่อันนี้ลูกเขาก็ตัวเมีย ส่วนตัวนู้นก็เชิงใสจักมันทับไม่ทับน่ะเนาะ
ตัวนี้น่าจะทองแล้วมั้ง
เนาะ
เพราะว่ามันถึงอ้วนนะเขาแล้ว
มันเชิงอ้วนกว่าเขาแล้ว
โอ้โห
ฝุ่นเหลือหลายไหมครับเทิงพอดี
กินดีเถอะวะ
เจ้าของว่าอยากจะสั่งมาอีกวางอันไก่หมดยัง อ๋อไก่หมดแล้วเกือบเกือบหมดแล้วครับเนี่ย
มามากินได้ลูกไอ้จันหน่อยมามากินได้กันมา
จันน้อยเอาให้พี่น้องดูครับเนี่ย มันดีมันดีกว่าเดิมหลายไหมครับน้องเทิงที่สั่งมากินเนี่ย เชิงอ้วนกว่าเดิม ครับ ใสกว่าเดิมราคาก็ไม่ได้แรงเนาะเทียบกับต้นทุน